บบุรี ก็คุณก็รู้นี่ว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั้นแกเป็นคนชอบเป็นคนขี้เล่น แล้วก็รักษาหน้ารักษาเกียรติแล้วก็ รักษาในด้านของอื่นๆอีกมากมาย แล้วก็ชอบพูดโกหก คุณก็น่าจะเข้าใจอยู่แล้วว่าตรงนั้น ประธานาธิบดีที่แกจริงๆแกไม่ได้โกหกหรอกแต่เหมือนกับว่าแกเป็นคนที่รักษาหน้าที่แบบว่า เวลาทำอะไรแล้วมันต้องเอาหน้ามาก่อนต้องเอาเกียรติเอาตรงนั้นมาเลยเพราะว่าเขามองดูว่าสิ่งที่อันไหนใช้ไม่ได้เนี่ยเอาไปเปลี่ยนสิ่งที่ได้อำนาจมากกว่า แต่ว่าสิ่งนั้นที่ทำเนี่ยมันผิดต่อคนอื่นเขาแล้วก็ ในด้านพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยมันก็ มาโดนคนอื่นแล้วก็ไปหลอกลวงคนอื่นอันนี้หลอกลวงคนอื่นแต่คนอื่นเนี่ยดันเชื่อไงแล้วก็ติดกับดักมันก็ เรื่องนั้นมันก็ว่าใครไม่ได้ก็ว่าเป็นพรรคการเมืองใช่แน่นอนทุกคนก็ต้องทำอยู่แล้ว แต่คุณที่เข้ามาติดกับดักเองเนี่ยคุณต้องโทษตัวเองก่อน ว่าเขาพูดจริงพูดเล่นพูดยังไงทำไมเขาถึงแค้นทำไมเขาต้องมาเจอเขาเป็นใครเขาถึงมาชี้บอกแต่ถ้าบอกว่าเป็นน้าเป็นเนื้ออะไรอ่ะก็ใช่ไง มันเป็นอย่างอื่นที่มันเป็นแผน คุณก็เข้ามาติดกับดักเองคุณก็ต้องยอมรับในตัวคุณว่าคุณพลาดแต่สิ่งที่ผมไม่พลาดเลยก็คือว่าสิ่งที่คุณมาจัดฉากให้ผมเนี่ยคุณกะว่าให้ผมเสียอีกทีนึง ความเป็นจริงกับสัจธรรมที่แท้จริงเนี่ยมันบอกอะไรเราไม่ได้หรอก แต่คุณอย่าปกป้องในสิ่งที่ เชื่อกันได้ว่าเป็นความยุติธรรมแต่คุณจัดฉากในความยุติธรรมนี่คุณบ้าหรือคุณดีก็ไม่รู้นะ ในไปที่อุทยานที่เชียงใหม่ คุณก็โทรมาหาผมอยู่ว่าอยู่เชียงราย เชียงรายผมไม่ได้มีเนาะที่เชียงรายสักหน่อย มันเป็นสิ่งที่ทำไมล่ะทำไมต้องเอาแต่ว่าสิ่งแบบเนี้ยคืออยากทำให้ดังแต่ว่าอยากจะจับในสิ่งที่อย่างอื่นผมก็ไม่ได้เห็นชอบคุณก็จับพวกเขาไปดิคุณจะปั่นให้มันดังเพื่ออะไรเล่า มาชื่อเสียงและเงินทองคุณชอบแบบนั้นเหรอสรุปคือความดีแม่งไม่มีอ่ะการเกิดการแก่และทางศาสนาที่คุณใช้กันอยู่แม่ง มันไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยอ่ะ คุณไม่รู้จุดยืนของคุณด้วยซ้ำไปทุกวันนี้คุณรู้แต่จุดยืนในการเดิน ในบนโลกใบนี้แต่คุณไม่รู้ในจุดยืนในอวกาศที่มีแต่ความดำมืดและมืดสนิท ดวงดาวลอยได้ยังไงคุณไม่เคยรู้หรอกจากแรงโน้มถ่วงลอยได้ยังไงไม่รู้ ผมไม่ได้เอาดวงดาวมาแอบอ้างอะแต่สิ่งที่พวกคุณไม่รู้อะ คุณก็สนับสนุนตรงนี้แต่คุณอยากปกครองโลกอ่ะคุณก็ปิดปิดปิดมาโดยตลอดอ่ะคุณอ้างความยุติธรรมกันนะ คุณอยากลงโทษอะไรเงี้ยคุณรู้ว่าคุณพลาดแต่ว่าคุณแบบนี้คุณไม่กล้าที่จะ ทำเหมือนฮิตเลอร์ คุณดูมองยั่วยุแล้วแบบว่าสิ่งนั้นคุณต้องโทษตัวเองเว้ย แล้วคุณมาจัดฉากเพื่อว่าคุณต้องการในด้านทรัพยากรทางธรรมชาตินะก็คุณก็มาเปลี่ยนถ่ายตรงคนมีอำนาจมากกว่าแล้วก็เอาอันสิ่งนี้ไปล่อลวงเช่นผู้หญิงเอาไปล่อลวงเงี้ยก็เอา มาถวายมาประเคนมาไอ้นี่ให้คุณคิดว่าสิ่งเหล่านี้มันแม่งยังไงอะกับสิ่งที่คุณใช้กับผมและใช้กับคนอื่น คุณไม่เชื่อเลย คุณไม่เชื่อแต่คุณใช้อะคุณบ้านะเว้ย คุณเห็นเงินมาก่อนอะคุณไม่ได้เห็นสิ่งที่จะปลูกแล้วก็รักษา ประชาชนและทุกๆคนในประเทศอะคุณต้องการความรุนแรง ในแรงกดดันแล้วก็ในเรื่องอื่นๆอีกมากมายนะกดไปแล้วได้อะไรล่ะนั่นมันประเทศของเขาทรัพยากรของเขาแต่ไปกดดันน่ะในสิ่งที่เขาร่วมอยู่เนี่ย มันได้เหรอ มันได้อะ แล้วคุณก็เอาพรรคพวกตัวเองที่สนับสนุนคุณเอามาจัดฉากเอามาอย่างเงี้ยแล้วคุณก็ล้มอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ แล้วอีกฝั่งหนึ่งรู้ไม่ทันเลยดิ อีกฝั่งหนึ่งรู้ไม่ทันนะคุณมาแบบนี้แล้วก็มาทำธุรกิจกันแบบเนี้ยทำธุรกิจแบบนี้ผมก็ทำได้ ผมไม่ได้ดูถูกในสิ่งที่มันเกิดขึ้นหรอกแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่คุณแบบเนี้ยมันแค่เงินตราคุณแค่เปลี่ยนถ่ายแล้วมันตายเหรอวะแค่เงินน่ะไอ้เหี้ยใช้ไม่ได้หรอ คุณปล่อยกู้ได้ถ้าคุณมีอ่ะคุณลงทุนกับจีนไปเสร็จคุณเอามาพัฒนาประเทศปุ๊บแล้วคุณมีเงิน คุณก็เปลี่ยนได้อยู่แล้ว คุณไม่ร่ำรวยตรงไหนอ่ะแค่เงินน่ะใช้เหมือนกันคุณก็ได้ครอบครองเงินนั่นเหมือนกันน่ะถ้าคุณสามารถลงทุนกับเงินตรานั่นน่ะคุณก็ได้เงินที่จะถือครองนั้นก็เท่ากันหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจในสิ่งที่คุณคิดเหมือนกัน เพราะอะไรไอ้ที่แม่งเงินแม่งก็ซื้อได้เหมือนกันน่ะแต่ค่าเงินบาท ไม่เกี่ยวเลยผมว่ามองไม่เกี่ยวคุณใช้ในประเทศคุณก็รวยในประเทศไงคุณก็เป็นเศรษฐมหาเศรษฐีภายในประเทศนั้นๆแต่พอคุณออกไปข้างนอกปุ๊บคุณต้องใช้มากกว่าคุณก็ไปแลกมากกว่าคุณไปอยู่ที่นู่นปุ๊บถ้าคุณมีลงทุนที่มากพอต่อเงินไปในประเทศของคุณคุณไปลงทุนที่อื่นอ่ะคุณก็ได้เงินเหมือนกันอ่ะมันไม่ต่างกันหรอก
ไม่ใช่ชั้นสองในร้านผลิตที่มันไม่มีเครื่องจักรอ่ะ ถ้าดูแบบของเดินท่อไป
เอาละช่วงเวลาพัก5 นาทีแล้ว เดี๋ยวคนขึ้นไปทำงานต่อ อันนี้ทางสินค้าที่เขาส่ง บ๊ายบายบ๊ายบายสวัสดีครับ ลุงทำแกเป็นคนเล่นนะ แต่ที่เล่นมากไปหน่อยก็ คนอื่นมันเจ็บอะแต่เราผมต้องมาโดนแบบนี้ ตอนนี้ก็โดนอะไร บ้านสุดหรูคฤหาสน์ ไปละสวัสดีครับนะลุงทำเป็นคนอย่างนั้นนะแต่แกไม่ค่อยช่วยเหลือใครหรอก
แต่ไฟฟ้าไม่ค่อยแตกต่าง